โอ้ ปลากัง
ปลากะ มีแต่ปลากะ
ปลาค่อกั้ง
ปลาค่อกั้งอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางได้เดินทางขึ้นเขา มาส่องเมืองเห็ดขอนเห็ดลมจ้าแล้วก็สาวนางกะใส่ตุ่มน้ำจ้า มื้อนี้สาวนางเอาตุ่มมาสิบกว่าหลังจ้ามาทางไม้ป่าบ้านน้องเมฆจ้าตำบลหัวคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ามาเสาร์มื้อนี้กะ เสาร์วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้เดินทางสองคนคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิมันบ่จ้า ลองมือ ลองมือ มื้อนี้ สาวนางเปลี่ยนแผนจ้ะ มาใส่ตุ่ม ถ้าลุ้นกันตอนยามจ้ะ ว่าสิได้สิมานบ่ เจ้านางก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดกูหลังเด้อจ้ะ มื้อนี้เดินทางขึ้นภู มาใส่ตุ่มจ้ะ เปลี่ยนแผนจากเก็บเห็ดมาใส่ตุ่มจ้ะ สาวนางก็สิใส่ให้เบิ่งสามหลังจ้ะ มื้อนี้สาวนางเอาตุ่มมา ประมาณสิบกว่าหลังจ้ะพี่น้อง หนองน้ำใส่กะ เป็นโบกหินจ้ะ โบกน้อยๆจ้ะ เป็นจังไดคือเย็นจัง คือบ่ละบาว โอ้คือเย็นสิลีเลยเนาะ เป็นปลาเกล็ดแข็งจ้ะ
เอา
พอได้อูเนาะ
ครับ
ปลากังหน่อยเนาะ ดุนกันหลังหนาจ้า โอ้ยคือเย็นสิลี อีหยังเขาเขา ไหว
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวกระตกเด้ ลุ้นกันจ้า ว่าสิมันบ่ ป้าดจ้าพี่น้องหลังนี่ ปลาซิวตัวงามจ้ะ
ปลาเก็ดแข็งเนาะ
จ้ะ อุ้ยตุ่มตุ่มขาดบ่บุ ปลาออก ตุ่มขาดตุ่มขาด ตุ่มขาด ปลากะ
ปลากังหน่อยเนาะ
จ้ะ อาหารก็สิเป็นโครงไก่เนาะ ปลากังหน่อย ห้องนี้บ่มีปลาซิวเขาเนาะ
ครับ
มีแต่ปลากังกับปลาเก็ดแข็งจ้ะ
ปลากั้งเนาะ
จ้ะปลาคอกังจ้ะ ทางนี้ก็สิมีแต่ปลาคอกังเนาะ ตัวบ่ใหญ่จ้ะ ที่เย็นช่วยบ่อย คือบ่มีหยัง เอ้า มีบ่ ปลาคอกังเนาะ ปลาคอกัง
สองตัว
สาม
สาม
สามตัว ทางนี้สามตัวเนาะ
ครับ โอ้ ปลากั้ง
ปลากะ มีแต่ปลากะ บ่ค่อยมีปลาซิวเนาะ
ครับ
น้ำบ่ทันขอน จ้ะปลาคอกั้งจ้ะ ปลากะ ปลาคอกั้งคือเก่าจ้ะ
ปลาค่อกั้ง
ปลาค่อกั้งอีกแล้ว มีแต่ใส่เดียวเนาะ
ครับ
บ่ค่อยมีตัวใหญ่จ้ะ ผู้ดีหมกจ้ะ ปลาค่อกั้ง เหมือนเดิม คือเก่า
ค่อกั้ง
จ้ะ ปลาค่อกั้ง เหมือนเดิมจ้ะ คือเก่า เหมือนเดิม ปลาค่อกั้งอีกเนาะ
ครับ
จะมีโครงไก่หลุดออก ปลากั้ง อืม อุ๊ยจุ๊จุ๊จุ๊ เหมือนลงเลย ว้าว ครั้งสุดท้าย ปลาหน่อย
หลังสุดท้ายบ่ถืก
เอาแล้ว
ถืกสองสามตัวเนาะ
จ้ะ แล้วง่ายแล้วแรงอยู่เนาะ
ครับ
มื้ออื่นคือสิเข้าป่าหาเก็บเห็ดเนาะ
ครับ
จ้ะก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ะมื้อนี้สาวนางกะ เดินทางขึ้นเขาหาใส่ตุ่มจ้ะมื้อนี้ก็หมานเป็นปลาค่อกั้งจ้ะ ปลาซิวเกล็ดแข็งจ้ะ ส่วนมากก็สิถืกปลาค่อกั้งจ้ะหลาย มื้อนี้หมานเป็นปลาค่อกั้งจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า